สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษจากข่าวกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำรูปภาพนี้นะครับมาจากเว็บของข่าวบางกอกโพสต์นะครับ ซึ่งเป็นในโอกาสของวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งเราจะมาดูภาษาอังกฤษที่เขาใช้กันอยู่ในประโยคนี้นะครับ ซึ่งมันจะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจอยู่ครับ ทีนี้เรามาดูบรรทัดแรกเขาบอกว่า on the auspicious occasion นะ ที่ผมไฮไลท์คำว่า on the auspicious occasion จริงๆนะครับ มันจะมาจากวลีคำนี้นะครับ คือคำว่า on occasion of on occasion of on เป็น preposition นะครับ ดังนั้น preposition ก็ต้องตามด้วยคำนาม คือคำว่า occasion occasion เป็นคำนามนะครับ จากนั้นให้ตามด้วย of นะครับ on occasion of จะหมายถึงเนื่องในโอกาสนะครับ เนื่องในโอกาสจุดๆๆเนื่องในโอกาสจุดๆๆดังนั้นเมื่อเราใช้คำว่าเมื่อในโอกาสจุดๆๆเราก็ต้องตามด้วยอะไร เราก็ต้องตามด้วยโอกาสนะครับว่ามันคือโอกาสไหนนะครับ โอกาสไหน เราต้องบอกนะครับว่ามันเนื่องในโอกาสไหน เพราะฉะนั้นในภาษาอังกฤษมันก็จะมีประโยคนี้เช่นเดียวกันก็คือ on occasion of จากนั้นให้ตามด้วยโอกาสนะครับว่าคือโอกาสไหน ประโยคนี้นะครับจะเป็นวลีนะครับที่เขาใช้บ่อย on occasion of จากนั้นให้ตามด้วยโอกาสไหน ทีนี้ครับทีนี้เนี่ยมันก็จะมี adjective อีกตัวหนึ่งที่เขาเนี่ยนิยมใช้กันบ่อยๆในภาษาสุภาพนะครับ คือคำว่า auspicious นะครับ auspicious auspicious เป็น adjective นะครับ ที่มีความหมายหมายถึงฤกษ์งามยามดีฤกษ์งามยามดี นั่นคือเป็นช่วงเวลาที่ดีหรือเป็นโอกาสที่ดีนั่นเองนะครับ ในการทำกิจกรรมหรือโอกาสต่างๆนะครับฤกษ์งามยามดีซึ่งเป็นโอกาสที่ดีนะโอกาสที่ดีหรือเป็นเวลาที่ดี ในการทำกิจกรรม บางอย่าง ตัวอย่างเช่น พระราชพิธีหลาย ๆ พระราชพิธี เขาก็จะมีเวลาในการประกอบพิธีที่เป็นเวลาที่เป็นฤกษ์งามยามดี อย่างเช่น สมมตินะครับ เวลา 10โมง37 นาทีเป็นต้นนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น auspicious ก็คือเป็นฤกษ์งามยามดีคำนี้นะครับจะเป็นคำที่ค่อนข้างที่จะสุภาพนะครับ เขาจะไม่ค่อยได้ใช้กันในชีวิตประจำวันเท่าไหร่ แต่ว่าเราอาจจะเห็นคำนี้เนี่ยในภาษาเขียนนะครับ ถือว่าเป็นราชาศัพท์ on the auspicious occasion of His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว Royal Birthday นะครับ แสดงว่าอันนี้มันคือโอกาสไหนครับ โอกาสนี้ก็คือ on ใช่ไหม on the occasion of on the occasion of หลังจากคำว่า of เนี่ยก็คือเป็นชื่อของโอกาสนั้น ก็คือเป็น royal birthday royal birthday ก็คือเป็นวันเกิดใช่ไหมครับ เป็นวันเกิดของ His Majesty นะครับคำว่า His Majesty His Majesty นะครับคำนี้นะครับเราจะเห็นบ่อยมาก เวลาเราใช้นำหน้าชื่อของพระมหากษัตริย์นะครับ His Majesty เนี่ยจะเป็นคำสร้อยนะครับที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะวางไว้ด้านหน้าหมายถึงพระบาทสมเด็จนะครับ พระบาทสมเด็จ His Majesty แปลว่าพระบาทสมเด็จนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายเราจะใช้ His Majesty ถ้าเป็นผู้หญิงเราจะใช้คำว่า Her Majesty Her Majesty Her Majesty ทีนี้ถ้าเป็นผู้ชายเราใช้คำว่า His Majesty His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว Royal Birthday ก็คือเป็นวันเกิดภาษาไทยก็คือวันพระราชสมภพนะครับ วันพระราชสมภพ หรือวันเกิดนั่นเองครับ ทีนี้นะครับประโยคต่อไปเขาบอกว่า May His Majesty be blessed with excellent health and happiness คำว่า may M A Y M A Y คำนี้ ส่วนใหญ่นะครับ เราจะได้ยินคำว่า may เนี่ยในการอวยพรนะครับ เวลาเราอวยพร ในภาษาสุภาพนะฮะ ในการอวยพรเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้โครงสร้างว่า may may จากนั้นตามด้วยอะไร จากนั้นตามด้วยสิ่งที่จะอวยพร ตามด้วยสิ่งที่จะอวยพร ส่วนใหญ่สิ่งที่จะอวยพรเนี่ยเป็นคำนาม จากนั้นเนี่ยให้ตามด้วย infinitive นะ infinitive หรือว่าเป็นกริยาช่องที่ 1 นั่นเอง เราจะใช้โครงสร้างประโยคนี้ครับในการพูดในเรื่องของการอวยพร อย่างเช่น ถ้าขอให้ฉันมีความสุข เราก็อาจจะใช้คำว่า May happiness be with me เป็นการอวยพรตัวเองนะครับ May happiness be with me ก็คือขอให้ฉันเนี่ยมีความสุข หรือถ้าเราพูดอวยพรให้กับคนอื่น เราก็จะบอกว่า May happiness be with you. May happiness be with you ก็คือขอให้คุณมีความสุขนั่นเองครับ เราจะใช้โครงสร้างนี้นะครับ ก็คือ may may m a y may จากนั้นให้ตามด้วยสิ่งที่เราจะอวยพร อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะอวยพรให้เขามีความสุข เราก็จะบอกว่า may happiness นะ may happiness จากนั้นให้ตามด้วย infinitive หรือกริยาช่องที่ 1 นะครับ ก็คือ be นะ be แล้วก็ตามด้วยโครงสร้างของส่วนที่เป็นภาคแสดงที่เหลือก็คือ may happiness be with me ก็คือขอให้ฉันมีความสุขนั่นเองครับ โอเค ทีนี้เขาบอกว่า may His Majesty be blessed blessed คำว่า blessed B L E S S blessed Bless เป็นกริยาที่หมายถึงอวยพรนะครับ อวยพร Blessed with excellent health and happiness ก็คือสุขภาพและความสุขนะครับ เป็นการอวยพรให้พระองค์มีสุขภาพและความสุขที่ excellent excellent ก็คือที่สมบูรณ์นะครับ ที่สมบูรณ์ ก็คือขอให้พระองค์มีสุขภาพที่สมบูรณ์และก็มีความสุขนะครับ ทีนี้ประโยคต่อไปนะครับ คือคำว่า May it please your majesty อันนี้นะครับจะเป็นประโยคที่เขาพูดบ่อยก็คือด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ May it please your majesty นะครับ ก็คือเป็นการพูดเพื่อที่จะให้ความเคารพในตัวของพระองค์นะครับ เวลาเราพูดอวยพรอะไรบางอย่าง ถ้าเราใช้กับพระมหากษัตริย์ หรือผู้ที่มีฐานะที่สูงกว่านะครับ เราเนี่ยจะใช้ประโยคลงท้ายนะครับ เพื่อแสดงความเคารพก็คือ May it please your majesty ก็คือด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ จากนั้นประโยคสุดท้ายคือ May the management, teachers and personnel office of non-formal and informal education ก็คือเป็นบุคลากรทั้งหลายที่อยู่ในองค์กรที่เขาบอกมานะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็มีคำศัพท์ที่น่าสนใจหลาย ๆคำอยู่ในประโยคนี้นะครับ ก็หวังว่าเราจะนำคำศัพท์นี้นะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันรวมไปถึงสามารถใช้พูดหรือว่าไว้ใช้เขียนนะครับ ในภาษาที่สุภาพได้นะครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ